มาหม่องไม้ละนี่นะครับ ไม้ไม้หม่องไม้ แต่ของสินเดียวกันนะครับต้องย้ายหม่องไปเรื่อยครับ <coughs> ตกวิธีตกแบบนี้ก็ต้องย้ายหม่องไปเรื่อยครับ หม่องใดไปจะลงเขาก็ลงไปเลยเป็นแปลนเขาก็ลงเอาดึงเอาดึงเอาปึ๊บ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  ได้ละเอา ปดปดปดครับเท่ครับย้ายหม่องไปเรื่อย ตีดวนเตือบ่มีตัวก็ง่ายไปอ่า อีกแล้วครับเอาตามเบิ่งกันอีกเบิ่ง เนี่ยตับไก่เนาะครับ มาอีก บ่ต้องหมักไก่ไปสดๆนะครับซื้อมาปาดแต่ว่าก็เลือกเบิ่ง ตับไก่ที่ว่าสดๆจักหน่อยนะครับ ตับเปื่อยๆปลานั่นปลานี่มาตอดไปติดเอาดึงเอาดึงเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา แล้วยกขึ้นไป
พูด
เอาไหนล่ะพี่ <laughs> อืมสองนี่อีกแล้วครับนี่ ไป ดึงแห้งนะครับมันหลุดนี่ตัวบ่ใหญ่ตัวรุ่นๆเขาก็จะไปปล่อยสาครับ ไปตัดเนี่ยเบิดละเนี่ยสุดท้ายแล้วครับไปเข้าบ้านละ จะจักตัวบ่ ลองเบิ่งดู เดินเข้ามาใกล้แท้ทีตีได้ที เอาปลาอย่าง
โอ้
เอาไหนเบิ่ง
เบิ่ง
ได้เฉย
ว่าสิเซาตีอยู่พี่น้อง
เออเนี่ยสุดท้ายพอดีครับเอาเบิ่ง ว่าที่เข้าบ้านพอดีว่าหั่น
ดึงเบ็ดขึ้น สงสัยว่าอยากไปอยู่นำ
<laughs> ดึงขึ้นยังติดเสย ไปเอาไปปล่อยสาเขาครับตัวบ่ใหญ่ไปปล่อยสานี่ครับผลงานของมื้อนี้คุณหกตัวปลากดเหลืองงามๆครับนี่
ปล่อยลง